ปีนี้กระแสรถไฟฟ้ามาแรงครับ แต่รถ Plug-in Hybrid ก็ใช้งานได้กว้างและมั่นใจได้ครับ ในขณะที่คุณต้องเดินทางไกล เดี๋ยวมาดูกันครับ GLC สามร้อย อี คันนี้นะครับ ในห้องโดยสาร ท่านจะได้ทั้งอารมณ์เป็นรถ SUV และก็อารมณ์เป็นรถสปอร์ตครับ ดูการตกแต่งดูเบาะหนัง Artico ครับ พวงมาลัยท้ายตัด AMG การตกแต่งทุกอย่างทำได้เรียบเนียนครับ ได้ทั้งความสปอร์ตและความเป็น SUV ครับ หน้ากระจัง Mercedes-Benz สไตล์ Diamond Grille ครับ แถมยังให้ล้อแม็ก AMG ครับ ลายล้อฟอร์ดขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ น้อยรุ่นครับที่จะให้ออปชันมาเต็มขนาดนี้ครับ คันนี้ครับเป็นสีเทา Graphite Grey สีนี้ดูหรูหรามากครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลัง รวมทั้งห้องโดยสารกว้างขวางครับ ใช้งานได้ทั้งครอบครัว ครบทุกกิจกรรมครับ รถที่ได้ทั้งอารมณ์ SUV และอารมณ์สปอร์ตอยู่ในคันเดียวกันครับ มีไม่มากครับ หากท่านสนใจรถ GLC สามร้อย e AMG Dynamic คันนี้นะครับ สนใจทักผมมาได้นะครับ Keng Rajchakru ครับ สวัสดีครับ